สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปหลังเลขออกแล้วนะคะ ชุดที่แอดสรุปเนาะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ วิ่งหลุดนะคะ7แล้วก็2เนาะแต่ว่าจับคู่นะคะ ถ้าใครได้ดูเนาะจับคู่นะคะ ก็จะเข้าที่04แต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้นเนาะ ส่วน ล่างนะคะ ส่วนล่าง หลัก10ก็จะหลุดนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยส่วนหลักหน่วยนะคะ เข้าที่1นะคะ หลัก10นะคะ สูตรนี้ก็ สูตร3ตัวนะคะ6 7 8นะคะ ก็หลุดนะคะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็จะมาเข้าที่ สูตรนี้นะคะ สูตร4ตัวเข้าที่0นะคะ แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็ เข้าที่0เหมือนกันนะคะ ก็คือหลุด1สูตรเข้า2สูตรนะคะ ถ้าใครได้ดูเนาะในชุดสรุปนะคะ ส่วนตัวที่แอดเน้นเนาะก็ ผิดนะคะ ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่ง ส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย ที่แอดนำมาเสนอนะคะ ในคลิป ชุดสรุปนะคะ ก็เข้าที่4นะคะ สูตร3ตัวแล้วก็สูตร4ตัวนะคะ สูตร4ตัวก็เข้าที่4นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะตามสูตรที่เข้านะคะ คลิปนี้นะคะก็ไปต่อกันด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยที่เข้า แต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะแอดก็มีลงไปเป็นบางสูตรนะคะ หลัก เดือนที่หลักหน่วยนะคะ ก็จะมีลงไว้ที่คลิปสั้นนะคะ012เนาะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะที่อยู่ในชุดสรุปนะคะหลักหน่วย สถิตินะคะย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก79นะคะ เลขเด่นนะคะคือ901เข้าที่9นะคะ เลขเด่นนะคะ789นะคะ เข้าที่8เลขเด่นนะคะ890เข้าที่0นะคะ เลขเด่นนะคะ890เข้าที่9นะคะ เลขเด่นนะคะ789เข้าที่7เลขเด่นนะคะ901เข้าที่0เลขเด่นนะคะ012นะคะ เข้าที่2เลขเด่นนะคะ012นะคะเข้าที่1ส่วนงวดถัดไปนะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้หลักแสน หลักหมื่นแล้วก็รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลัก10คูณ2 5นะคะ5บวก1นะคะ บวก หลัก10คูณ2นะคะได้2 5บวก1นะคะแล้วก็บวก2ได้8นะคะ8 9 0นะคะ สูตรนี้ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะขออภัยค่ะ สูตรนี้นะคะเดินที่หลักหน่วยนะคะได้8 9 0นะคะจะเดินต่อหรือไม่นะคะไปต่อกันอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นหลักหน่วยล่างเหมือนกัน สูตรนี้นะคะ ที่แอดคิดว่าเป็นหลักหน่วยนะคะงวดที่ผ่านมานะคะสถิติย้อนหลังนะคะเดินตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก90นะคะ เลขเด่นนะคะ7 8 9งวดนี้นะคะเข้าที่หลัก10นะคะ ถัดมานะคะเลขเด่น8 9 0นะคะเข้าที่9หลักหน่วยนะคะเลขเด่นนะคะ5 6 7เข้าที่7หลักหน่วย เลขเด่น0 1 2นะคะ เข้าที่0หลัก หน่วยนะคะเลขเด่น1 2 3เข้าที่2นะคะหลักหน่วย ส่วน งวดนี้นะคะ เลขเด่นนะคะ0 1 2นะคะเข้าที่1นะคะ หลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะคะแอดอาจจะไม่ได้ลงเป็นคลิปยาวนะคะแต่ว่าลงไว้ในคลิปสั้นนะคะแล้วก็ ไม่ได้นำสูตรนี้เนาะมาสรุปให้ดูนะคะงวดที่ผ่านมา แต่ว่ามีให้ดูในคลิปสั้นนะคะแล้วก็จะไปชนกับสูตร ก่อนหน้านี้นะคะที่ได้012เหมือนกันนะคะ ส่วนงวด ถัดไปนะคะงวดวันที่1เดือน7นะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่1 4 2นะคะ8ใช้หลักหน่วยนะคะ8บวกนะคะ6คงที่8บวก6นะคะได้14นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6งวดนี้ไม่ชนกันนะคะ สูตรก่อนหน้านี้ได้8 9 0ส่วนสูตรนี้นะคะได้4 5 6เนาะ ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะ คลิปนี้นะคะก็ต่อด้วยเด่นบนนะคะ เด่นบน สูตรนี้นะคะสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ งวดที่ผ่านมานะคะมีในชุดสรุปนะคะสูตรนี้ก็คือได้0 1 2ส่วนอีกสูตรนะคะได้1 2นะคะสูตรนี้ก็หลุดเนาะ ไปเข้าที่ตัวหน้าตัวนี้นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะสูตรนี้นะคะก็จะได้4 5 6นะคะเดี๋ยวนะคะ สูตรนี้นะคะวิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่1ใช้หลักหน่วยนะคะ8บวก6ได้4นะคะ5 6 สูตรนี้นะคะจริงๆแล้วเดินที่ล่างนะคะ เนี่ยค่ะสูตรนี้เนาะสูตรเดียวกันนะคะ เดินที่ล่างนะคะตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก90นะคะสูตรเดียวกันกับสูตรบนนะคะ ได้456นะคะ ได้456นะคะ คลิปนี้นะคะหลักหน่วยเนาะสูตรนี้ก็คือเดินดีมากหน้าตามที่สุดก็คือสูตรนี้เนาะนะคะ ได้890นะคะ ส่วนเด่นบนสูตรนี้นะคะเข้าที่0นะคะ เลขที่ออกนะคะ504เนาะส่วนงวดถัดไปนะคะสูตรนี้ได้456นะคะคลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า สวัสดีค่ะ